โอ้ย โอ้ยปลายังปลายัง โอ้ยช่อนครับ ใส่สวยครับใส่สวยสวยสวยใส่สวย นี่ ดังไฟไล่โยงกันครับผม นี่หัวข้อนี่นะ รอกลับเมื่อกี้เด็กที่หาโตครับ นี่คือปลาที่ได้ครับผม ปลาร่วม ยามรอบเดียวครับนี่รอบคู่ครับผม สังสุบ้านนาสวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มาซ้ำหมายเก่าจากคลิปที่แล้วที่ปลาคอใหญ่มันหลุดนะครับผมแต่ว่ามาเมื่อนี้น้ำไหลก็ก็ครับ เบิ่งสภาพน้ำครับพี่น้อง ฝนตกสองมือสองคืนน้ำท่วม น้ำท่วมห้วยแล้วมันเออออกครับผมบ่มีหมองเก็บไปเลยท่วมเขาคนครับผมค่ำแล้วพี่น้องหาโมงก็กลัวแล้ววันนี้ผมเอาเบ็ดมาเต็ม steam เลยวันนี้เอามาร้อยหนึ่งแต่ว่าบ่รู้ว่าจะมีหมองใส่หรือเปล่าครับผมเพราะว่าก็มีอ่า เอฟซีหรือว่า คนมาใส่น้ำอยู่ครับผม พูนคนมาใส่ทางผลเนี่ยหัวคือกันใส่หวกมาบ่หลายครับพี่น้อง ใส่หวกมาสามขีด ก็เบ็ดร้อยหนึ่ง สิคือบ่ใส่หมดบ่หมดจังไดก็จะมาลุ้นกันครับผมเดี๋ยวใส่เบิ้งสภาพไม้ครับพี่น้อง นี่คือสภาพไม้ครับ หมวดก้อนเนาะคลิปที่แล้วเฮาลงไปใส่เลิกๆพูนๆครับผมแต่ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วพี่น้อง คู่ก็บ่เห็นแล้วเห็นแต่ยอดหญ้าแล้ว ผมก็สิใส่อ้อมๆแม่มๆแถวนี้ล่ะนี่ อาจจะบ่ถึง ได้เครื่องนึงก็เอาครับผมแค่หาชิบหลังก็เอาเนาะเพราะแต่ว่ามีปลาว่ามีปลาถ้าปลามันมีอยู่แล้วล่ะครับปลามันออกจากปลาผืน การสิขึ้นมันอยู่ลำฟังบ่เท่านั้นล่ะ ปลาผือเนี่ย ข้างล่างเป็นห้วยด้วยครับน้ำก็ขาวครับพี่น้องโอ้ เห็นไหมครับน้ำก็ขาวนี่เป็นห้วยห้วยน้องเดิน นี่อันนี้เพิ่นก็มาจากกระนวนเพิ่นเคยมาใส่ทุกปีครับผม ปีก่อนเพิ่นก็ก็เคยเห็นเพิ่นอยู่ มาจากไกลเด้นี่กระนวนมาใส่อยู่กันทราวิชัยสารคาม เนี่ยหัวคือกันครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เบ็ดกันครับผมค่ำแล้วเดี๋ยวสิไปท่านเพิ่นครับผมเพิ่นก็มาใส่หลายคนคือกัน ได้ซ้ำใดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแบ่งๆกันใส่ครับผม ขึ้นไปเทิงพุ่นมันมีน้ำ ลงไปข้างล่างคู่น้ำท่วมครับเดี๋ยวแบ่งๆกันใส่คนละสี่สิบห้าสิบหลังก็เอาละครับผม ที่จริงอะเบ็ดผมเอามาร้อยหนึ่งกว่านี้นี่ ร้อยสิบหลัง อ่าเหลาตัวไม้ใส่น้ำครับแล้วก็ของเก่าใส่น้ำบ่มีเวลาเหลา เพราะว่าค่าเฮ็ดงานครับ กับพอดีละหวกสามขีดผม อาจจะใส่เบ็ดว่าหมดนะครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งกันไป เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เบ็ดกันครับผมเดี๋ยวจะมาท่านเพิ่น นี่หมองไปใส่บ่ล่ะ นี่หมองไปใส่บ่ล่ะน้ำก็ท่วมคัก
ไปหลังกู
ฮะ เอาเบ็ดมาจากหลังครับ
ร้อยห้าสิบหลัง นะ
เอาเบ็ดมาจากหลัง
ร้อยห้าสิบนะ
โอ้ ห้าผู้เดียวบ่
มา สามคนสองคนหนึ่งลงพูน
แต่
พูน มันไก่ถูกไหม
อ๋อถ้าจะเอาถ้าจะเอารถลงไปทางพุ่น
อ่า
น่าจะเลยขามมาตั้งตั้งตั้งที่บ่
โอ้ขี่มอไซค์มาฟังนี่เขาเราขี่รถซาเล้งนะ
อ๋อ ฝนก็มืดไหมแล้วครับผม จะใส่แล้วบ่ล่ะเฮา เสร็จบ่ พูนเพิ่น เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับผม มองเทียงหน้าครับพูนน่ะเสียเขียวๆเพิ่นใส่เบ็ดเบอร์เจ็ดตากุญแจเด้อพี่น้องของผมเบอร์ใส่เบอร์ฉลาม เดี๋ยวภาพมันอาจจะสั้นแน่ครับผมเห็นบ่ล่ะ พูนน่ะอยู่เทียงหน้าเพิ่น มาจากกันนวลว่าซั่น อ่าเมื่อกี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งย่านเพิ่นว่าบ่บ่อยากเข้ากล้องนะผมก็เลยบ่ถ่ายบ่ได้ท่านได้ขออนุญาตเพิ่น ก็เลยบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งเบ็ดเพิ่นก็ ตะคมดีเด้ล่ะพี่น้องเบ็ด ตากุญแจ เงาดี ของผมเป็นเบอร์ฉลามดำผมเคยใส่แต่ฉลามดำแต่เพิ่นแนะนำว่าตากุญแจปะนะ เดี๋ยวจะไปลองมาใส่เบิ่งครับผม อยู่ตลาดธนาคารน่าจะมีเนาะ เพิ่นว่ามันคมกว่ากันพุ่นนะ <laughs> วัดกันเลยพี่น้องของเพิ่นลอยก็หลังลอยหาสิบหลังถามเบิ่งแล้วโอ้ยางลงไปใส่มีสามสี่คนกับขี่มอเตอร์ไซค์มาจากกันนวล ใส่ไปนำกันนี่แหละพี่น้องใกล้ๆกันนี่แหละ เสียบหลังสุดท้ายครับผม ไปเสียบหมดอยู่ครับเบ็ด เจ็ดร้อยหลัง แต่เสียอย่างเดียว เหยื่อก็หมดแล้ว เหลือ อยู่นี่ว่างไม่ถึงยี่สิบตัวดอกนี่ อาจจะได้ยามเที่ยวนึงครับผม แล้วก็อาจจะได้ <coughs> อาจจะได้ใส่เขียดใส่น้ำเออก เฮ็ดจังได มาซื้อหวกประท่านเพิ่นครับ ตอนนี้เพิ่นแบ่งให้สองขีดก็กว้างนี่ไม่ถึงสามขีด ไปเดี๋ยวเรากลับครับพี่นี่ คนนะฝนก็มืดมาแล้ว ยางเรากลับขึ้นมาครับพี่น้อง หลังแรกแหกมันครับผม อึบอึบ นี่ กินมินมินกินมินมินลุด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  เก็บครับผม ข้างหน้าเขายินเสียงดินครับผม อืมอืมอืม เอา ฉันปอกฉันปอก ใส่แดดเดียวครับ เก็บครับผม หลังนี้ก็ติดครับผม จะเป็นปลาคอหน่อยครับผมเดี๋ยวปล่อยครับพี่น้องให้ง่ายซะ ลูกปลาคอ ไป อย่ามากินเม็ดอีกเด้อบาดบ่ปล่อยได้กันมันกินรอบนี้ หืม หลังนี้ก็ติดครับผม อันนี้ใส่ปอก เอาอยู่ครับตัว ใส่ง่ายก็โตหันอยู่ เก็บครับ เมื่อกี้ดิ้นอยู่นี่ตัวนี่นี่เอาละ โอ้มีแต่ใส่ ส่วนปอกอย่างเดียวเลยครับ ย่างผูกกัน ต้นเอาครับผม ใส่มันจะง่ายก็ตัวที่ปล่อย ดังไฟไล่โยงกันครับผม โยงกับพ่อนี่นะ รอกลับเมื่อกี้เด็กที่หาโตครับ ที่จะใส่ปนอย่างเดียวเลย ที่จะใส่ปนใส่ปน ตามหาตามล่าหา ตัวที่มัน รุ่นที่มันเฮ็ดเบ็ดง่างครับผม อันนี้ที่ได้พ่อแต้มปะ ครับน้ำมันหลากแล้วครับไม่รู้ว่าปลาไปอยู่ทางใดแน่ละตอนนี้ ใส่หมูหมัวเดาๆไป เดี๋ยวยังไปไต่เขียดอีกทีนึงครับผมเพราะว่า พวกห้องหมดแล้ว ไต่เขียดพ่อได้เขียบ สักสามสิบสี่สิบตัว นั่งพักแป๊บหนึ่งครับผม สี่ทุ่มแล้วครับผม ยามเบ็ดรอบแรกครับ พอดีไม่ได้ไปไต่เขียดเลยพี่น้อง เอ่อ เพิ่นเอาให้ <laughs> เขาเจ้ามาใส่เบ็ดครับผม มาจากกระนวนที่ผมว่ารอบตั้งแต่หัวค่ำน่ะเพิ่นก็เลยหยิบให้ พ่อได้เสียบครับเสียบรอบนี้แล้วถ้า ปลากินดีเขาก็ยังไปไต่อีก เขียดบ่อึดครับเต็มอยู่ ถ้าปลาสิกินเขียดบ่ได้ย่ำนี่ ไปเบิ่งกันครับผม รุ่นว่าสิได้จักโตจักแต้มบ่ มาฟังทางนี้ก่อนครับ นี่เขียดอีหมดเต็มอยู่ รุ่น มืออึดดิครับกันสิไต่ เอาคือเงียบแท้ เงียบคักแท้ คุณเธอเอ้ย อุ้ย หลังนี้อยู่ครับหลังนี้อยู่ อยู่จนตาย เก็บครับผม ข้างหน้าติดครับผม เนิบเนิบ เนิบ โอ้ปลาตะดุนนี่เลยพี่น้อง ปลาไหม ปลาไหมปลาไหม เก็บครับ อืมทางนี้ก็ติดครับผม เนิบ โอ้ ตัวหน่อยโพด ปล่อยครับ อืมไปซะ อ่า หน่อยโพดเว้ย ข้างหน้าเมื่อกี้ดินนี่ครับ อยู่บ่ นึบ นึบ โอ้ปลาตะรุ่นเดียว ปลาไหมครับปลาไหม ตะรุ่นนี้เลยปลา น้ำนี่เด้อ น้ำเยี่ยหมด ข้างหน้ากระติดครับผม โอ้ปลากินดีครับแต่ว่ามันมีตะรุ่นนี่พี่น้อง อืม อืม <laughs> มีแต่รุ่นนี้เลย สามสองสามตัวพ้นสองสามตัวพ้นนี่ครับ บนหน่อยแล้วก็บนใหญ่ ใส่ปอก หลังนี่เบ็ดไปใส่ละทีเนี้ย ใส่คู่กันอยู่เด้ โอ้นี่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 เจอแล้วครับเบ็ด อย่าบอกด้วยว่าปลาไหล น่าจะเป็นปลาไหลครับ ลักษณะอาการยังสิ โอ้บ่มันปลาไหลพี่น้องปลาคอใหญ่ แต่ว่ามันไปพันตัวนี้โอ้เสียดายแต่ว่า หลุด พี่น้องเบิ้ง เบิ้งลิ้นมันครับผม <laughs> โอ้เสียดายแท้ เบ็ดกระง่าง โอ้เบ็ดไม่ไม่หักเลย โอ้น่าจะตัวใหญ่แห้งครับ เบ็ดงางเลยครับ ไอ้เหงือกว่าแม่นเหงือกอหย่างก็ คางปากมันหลุด โอ้ คักว่าคักเนาะ สุดๆหลังข้างหน้ามาพระท่านครับผมหมูห้อยดินเมื่อกี้ ดีมันติดแพ็คคู่ นี่หลังนี่ก็ติดครับผม ถ้าฟังตรงขาเมื่อกี้ดิน หลุดซ้ำ สงสัยกินมินมั้ง อู้ย เอาตัวนี้คุณหมอไงครับผม นี่ไหมหลังนี้ไหมจนปลายเบ็ดเปียก เสียงหยังดิน วานปลาถึงเวทแมน นี่เหยื่อหมดครับผม เสียบเหยื่อกันครับ โซนทางนี่เริ่มห่างแล้วครับ เมื่อกี้ยังถูกดี นี่เหยื่อเหลือ หืม หลังนี่ติดครับผม ปลามันจะใส่นี่เลย แต่มันตัวใหญ่หลายโลเลยดิครับ <laughs> เมืองปลา ที่ใส่แดดเดียวมัด อ๋อ ปลาไม่ครับ เก็บครับผม น้ำคุ้นๆเป็นตะมีปลาดุกดีดิครับ แต่ว่าท่านเห็นจักตัวอยู่ อ๋อสวัสดีครับ เหยื่อเหลือ หลังนี่ดิคือว่าปากว่าติง เบิ่งกัน มีปลาบ่ อุ้ยปลาครับปลาปลา นี่ มีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้น ปลาไหมครับพี่น้อง เก็บครับผม ผมจำได้ว่าผมใส่อยู่นี่หลังหนึ่งนะ นี่ครับหลังหนึ่ง นี่ผมต้องอยู่นี่หลังหนึ่งเพราะว่าอยู่หันมันห่างแล้ว อย่าได้ถอน โอ้นี่ครับขั้นเบ็ด ถอนนี่รีพี่น้องแต่ว่าสิไปโอ้ย โอ้ย โอ้ยปลายังปลายัง โอ้ยช่อนครับ ถอนขั้นเบ็ดเลย เกือบไม่เห็น น่าจะเกือบ ไม่ถึงหรอกครับเครื่องโล น่าสี่ขีด เก็บครับผม เกือบมันถอนไปไกลกว่านี้ อ่ามันมันครับมันมัน นี่นะเพิ่งเห็นใส่ง่ายนี่นะครับ ช่อนปอกช่อนปอกโอ้ย กินไปเดือดแท้ น่าจะบรอดแล้ว อืม อ๋อแต่ตัวนี้มาตัวนึงนะครับ ออกเป็นหายตัวน้อยหน่อยนะพี่น้อง เอาหวกหน่อยมา เดี๋ยวนี้ แล้วก็ขอบคุณเป็นหลายๆ เป็นหายยุบหนึ่งครับผมก็ได้เสียบ อืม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  ปลาไม่แต่รุ่นนี้แหละครับ อืม มันมึนๆนี่พี่น้องเอ้ยกินเบ็ดดี แต่มันตัวใหญ่ปลานี่สามโลแล้วได้ปะ อู้ดังอีกคุณหมอใหญ่ครับ อืม ปอดเข่งตัวนี้ไหม โอ้วันเป็นนิน สุดยอดเลยครับ ปิ่งเนาะท่าเกลือ ข้างหน้ายินเสียง ดินครับ ปลาเลียนออกจากคู่ ข้างหน้ายินเสียงดินอยู่ ปลาตะลุนยังสี่แหละครับผม ปลาไหม อ๋อตัวหน่อยก็กินตามหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ยคิดดีคือกัน ยามเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เข้าบ้านไปพักผ่อนห้องครับที่นี่เดี๋ยวจักตีสองตีสามห้องออกมาครัว ว่าต้องไปเปิดร้านแต่เช้าเนาะส่งหลานเป็นโรงเรียนนำครับผม ออกมาสายไปเลยพี่น้อง ค่าเวียค่างาน ไปเข้าบ้านห้องครับ ไปแต่เจอกันรอบคู่ครับพี่น้องโอ้ยลืม ให้เบิ่งผลงาน นี่ <laughs> เกือบเครื่องถุง แต่มีแต่ปลาหน่อยครับเดี๋ยวล่างกัน ถ้ามีปลาไงผมว่ามันสิเต็มถุงเลยนี่คุณ ปลากับรุ่นใส่แว่นใส่หยังไงครับผมตัวพ่องาม ปลาเค็งอยู่สองท่านตัวนี้ ปิ้งเกลือมาเอิ้น สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ตอนเช้าแบบบ่ท่านเห็นหยัง <laughs> บ่ท่านได้แจ้งตีสี่แล้วครับผมสิพาพี่น้องออกมากู้เอาเบ็ดครับผม หลังจากที่มาขึ้นกลับไปกับฝนตกหนักเนาะว่าจะออกมาจะตีสองกว่าครับพี่น้อง แต่ก็ออกมาบ่ได้เลย ตอนนี้ก็ลงเม็ดอยู่ครับผมลงเม็ดไปปล่อย ขึ้นออกมาบ่ได้เลย หลังแรก หลังแรกเหยื่อหมดครับผม เดี๋ยวหลังใดมีอาการจะถ่ายเบิ้งนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปกลัวฟังทางพุ่นกันครับ ยังมากลัวพวกนี้ เงียบกริบกริบแต่ อุ้ยหลังนี้ติดครับผม อืมโอ้ใส่สวยๆครับ หลังนี่เด้ หลังนี้อาปากจุ่มโป่งเลยครับผม ทุลักทุเลเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝนตก สองหลังรวดเลยหลังนี่เด้อ อุ้ยหลังนี่ก็ติดครับผม สามหลังรวด ข้างหน้าติดวะอุ้ยข้างหน้าก็ติดสี่หลังรวดเลยครับผม เดี๋ยวเอาไปโพสน้ำกันเพราะว่า ฝนมันตกจะได้ปิดกล้อง นี่สี่หลังรวดเลย หลังข้างหน้าก็ติดครับผม นูบ นูบ ตัวเล็กตัวใหญ่ ใส่สวยครับใส่สวยสวยสวยใส่สวย นี่ เจอรุ่นนี้มัดขึ้นเนาะ ปลานี่มันเลย ห้าหกโลเลย <coughs> นี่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  เดี๋ยวบดครับผม จะได้รุ่นนี้มัดขึ้นนี่ ไม่มีหันหมองสีใส่ รุ่นหลังต่อไปครับพี่นี่ ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้ว โอ้ยนะ หลังนี้ก็มีอาการครับผม อืม ช่อนแว้นช่อนแว้น ใส่งามดีครับผม เก็บครับพี่น้อง ฝนก็มาเรือตื้อเท่ามาอีกแล้ว หลังนี้ก็โดนครับผม มีแต่รุ่นยังสี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลาปลาไหมครับผม เก็บครับ ฝนลงเม็ดหนาแล้วครับผม หลังนี้เมื่อกี้ดินอยู่ตัว อุ้ยอุ้ย เอาละครับใส่งามๆครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตปลดกันครับพี่น้องผมลงเม็ดมาแล้ว โอ้ใส่สวยตัวนี้ หลังนี่ขั้นเบ็ดถอนเลยครับ ใส่ไปนี่ถอนไปทางไหนบุ เพราะว่าหลังนี่ผมกู้แล้วเมื่อกี้ อืมสิถอนไปใส่ละบะ เสียใส่ละบุ <laughs> เดี๋ยวผมลงหากันครับพี่น้อง เบ็ดผมถอนหลังหนึ่ง น่าจะตัวใหญ่เติบอยู่ นี่คือปลาที่ได้ครับผม ปลาร่วม ยามรอบเดียวครับนี่รอบคู่ครับผม โตเบ็ดถอนครับตัวถอนขั้นเบ็ดหาว่าเจอเลยครับพี่น้อง ยางหาในป่าเขาเพิ่นผมผมก็ย่านเพิ่นว่าให้เนาะ อีกอย่างน้ำมันลวดคู่แล้วครับผมไม่รู้วันไปไสแน่หรอปลา น้ำมันขึ้นสูงแห้งครับผม ก็มีเมื่อคืนที่ว่าเบ็ดหักที่ว่ามันได้แต่ข่างปากมันครับ อาจจะตัวใหญ่อยู่แต่ตัวเบ็ดถอนนี่บ่เห็นว่าสิเอ่อบ่ฮู้จักว่าสิตัวใหญ่หรือบ่ตัวใหญ่พี่น้อง เพราะว่าบ่เห็นตัวมันเนาะ <laughs> เดี๋ยวมีย่ามมาเช้ามีรถสองสามหลังครับผมโอ้ซับนี่ก็อยู่ประมาณสามโลพี่น้อง ถ้ามันตัวใหญ่ผมว่ามันเต็มถุงเลยเด้นี่นี่มันโตบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผมโต อ่าใส่ช่อนปอกช่อนแว่นไปจังซี่ครับผม อ่ะซับนี่ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องน่าจะถึงสามโลอยู่ดอกผมว่าเนาะ บ่ถึงกับเรือหน่อยละ ยามเบ็ดรอบเดียวครับครับรอบคู่อีกย่ามมาเช้าทายแน่บ่ทายแน่นะครับพี่น้องเพราะว่ามันฝนตก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปสักกันครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง SUBANNA นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้โอ้หมานครับผม